ถูกไหม มันไม่ใช่นะ คุณทำเองแล้วคุณจะไปโยนความผิดให้ผีนะ นั่นมันไม่ถูก <coughs> ถูกไหม อะไรกันนะครับ ไม่เข้าใจ สามเคสเข้ามาแล้วนะ FC นะ สามเคสเข้ามาแล้วเนี่ย ว่าผีห่าซาซานเนี่ย เข้าสิงเขาเนี่ย เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน พอก็ไล่บี้ ไล่จี้ถามเขามากๆ เข้า เขาบอกว่าผีห่าตาซานมันเข้าสิงแน่ <laughs> โยนความผิดให้ผีห่าซาซานนะ เอ้ย ผีห่าซาซานมันแค้น มันคงแค้นน่าดูเลยช่วงนี้นะว่าอะไรวะ อะไรก็กู ใช่ไหม อะไรก็กูทั้งนั้น กูไม่ได้รู้เรื่องเลย อยู่ดีๆ แม่งก็เอาเรื่องชั่วๆ เร็วๆ มาให้ คนมนุษย์นี่มันก็แสบเหมือนกัน เป็นผีมันจะไปทำอะไรคนได้ ถูกไหม มันทำอะไรใครไม่ได้เลย มีแต่มนุษย์เนี่ยน่ากลัวที่สุดอ่ะ พวกผีปีศาจเนี่ยเราไม่เคยกลัวนะ เอาจริงๆ นะ เรากลัวแต่มนุษย์นี่แหละ มนุษย์นี่มันหลอกคนเป็น หลอกคนแสบนะครับ ผีมันเคยมีไหม มีประวัติไหมว่ามันหลอกคนหมดตัวเนี่ย พาคนไปทำอนาจารนู่นนี่นั่นมีไหมผีอะ ไม่มี ไม่เคยมีประวัติ FC มีแต่มนุษย์นี่แหละแสบ เราถึงไม่เชื่อไง ว่ามันจะเป็นไปได้นะ มันทำแล้วมันก็ไม่ยอมรับไง ไม่ยอมรับ แล้วก็โยนให้คนนู้น โยนให้คน พยายามจะปัด แต่ตอนทำเนี่ย มันไม่สนใจหรอกนะครับ ขนาดเขาร้องขอความช่วยเหลือ ร้องขอชีวิตนะ ร้องว่าอย่าทำนู่นนี่นั่นน่ะ มันยังไม่ยอมหยุดเลย ช่วงนั้นน่ะหน้าเนี่ยมันมืดไปหมดแล้วนะครับ เขาจำได้นะ เวลายิ้มออกมานี่ฟันนี่ห่างเชียวนะ มันจำได้ตรงนั้นเนี่ย <laughs> เห็นไหม โอ้ ตาย ตาย ตายนะครับ ชีวิตอย่างนี้มันก็มีด้วยเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็มีมาอีกแล้วนะครับ ผีห่าซาซานนะครับ แล้วก็ แม่น้องไส้น่าจะโดนแหละ FC นะ งานนี้นะ บอกตรงว่างานนี้ พวกฟ้องร้องแน่นะครับ เอาเรื่องแน่งานนี้ แล้วรู้สึกว่าจะบุกไป ไปภาคใต้หรือไปหาญาติเขาเลยนะครับ บุกไปที่บ้านเลย งานนี้ทำให้ญาติพี่น้องเดือดร้อน ปากไม่ดีนะครับ ไม่ดีก็เดือดร้อนถึงครอบครัว เดือดร้อนถึงนะ ญาติทั้งหลายนะครับ ก็ไปพูดกันไปคุยกันนะว่าจะยังไงแบบไหนนะ ก็นี่ไง ไปว่าเขานะครับ ไม่ได้สนใจนู่นนี่นั่น พอเขาเอาเรื่องก็จะโวยวายอีกนะครับ นี่นะนี่อุปนิสัยใจคอก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเขาด่าทั้งบ้านทั้งเมือง คนแบบนี้มันสติไม่ดีแอดว่านะเอาจริงนะ พูดแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นอยู่เงี้ยตลอด ไปหาเรื่องเขาเนี่ย พอเขาฟ้องเอาก็ไปโวยวายเขาว่าเขากลั่นแกล้งนะครับ แต่ ถ้าคุณไม่ไปด่าเขาคุณไม่ไปตำหนิเขาคุณไม่ได้ไปว่าเขาเนี่ยเขาก็คงจะไม่ดำเนินการหรอกอันนี้มันเข้าข้อเขาจริงๆนะ ถ้าเขาบอกว่าด่าตัวเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่มันด่าครอบครัวเขามันไม่ได้เนี่ยเขามีศักยภาพที่จะฟ้องได้ด้วยไง คุณอยากจะว่าใครก็ว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ คราวนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะเกี่ยวกับ จดหมายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับจดหมายคุณก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีผลแค่ไหนยังไงแหละ แต่โดนคดีเนี่ยมันก็ทำให้ ญาติทั้งหลาย ก็พลอยได้รับรู้ไปด้วยนะพลอยเดือดร้อนไปด้วย นะ เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ติดต่อกันแล้วนู่นนี่นั่นอ่ะ เขาอาจจะพูดแบบนั้น ก็ลองดูกันแล้วกันคิดว่า ถ้าเขาไป คุยกับญาติเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกยังไงต้องถามตรงนี้นะครับ เหมือนกับ ที่คุณไปด่าเขาเนะ่ะ แล้วคุณก็เรียกญาติเขามาดูเนี่ยกูกำลังด่าญาติอยู่เนี่ย มีใครหืออือได้บ้างอย่างเงี้ย พอเขาไปเล่นงานญาติเขาเนี่ย เขามีใครบ้าง ที่จะไปคัดค้านเขาได้ไหม จะไปโวยวายได้ไหมโวยวายไม่ได้หรอกเพราะอะไร เราเป็นคนก่อเองต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเป็นคนสร้างเรื่องราวขึ้นมาคุณจะยอมรับได้ไหมล่ะ น่าจะหนักเอาเรื่องใช่ไหม ก็นั่นแหละมันหนักอยู่แล้วแอดว่านะมันหนักอยู่แล้ว โดนเขา ร้องเอา แต่มันก็อย่างว่านะมันไม่มาไงมันคิดว่ามันไม่มีใครทำอะไรมันได้นี่ตรงนี้ต่างหาก พูดง่ายถ้าอยู่ในประเทศไทยมันไม่ได้มีโอกาสได้พูดแบบนี้หรอกบอกตรงเขาถึงหัวกระไดบ้านไปแล้ว ไม่มีโอกาสหรอก เพราะว่า อยู่ที่นี่อยู่ ต่างประเทศมันทำอะไรก็ได้ไงมันคิดว่ามันอยู่ตรงนั้น กฎหมายมันยื่นมือไปไม่ถึงไงมันคิดว่าเป็นคดีเล็กๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่ได้เป็นคดี ระดับประเทศเนี่ย ถูกไหม มันก็ถือว่ามันสบายสบายไง ชิวๆไง แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเขาจะดำเนินการจริงๆเนี่ยช่วยกันกำจัดจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ยากนะไม่เหนือบาปกว่าแรงสกัดกั้นเนี่ยอย่างน้อยเรา ดำเนินการสั่งปิด จัดการเรื่องช่องไปได้เนี่ย เห็นไหม พอเขาไม่มี ช่องทางที่จะนำเสนอเรื่องตรงนี้เข้ามาเนี่ย จัดการเรื่องช่องเข้าไปได้เนี่ยกว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาเปิดช่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยากแล้ว ครั้งนี้ก็น่าจะลำบาก เราสามารถจะนำเสนอได้เพราะว่า ประวัติมันเยอะเกินไปไงถ้ามันครั้งสองครั้งมันก็ว่าไปใช่ไหมแต่นี่มันก็ เขาเรียกว่าทำเป็นปกติธุระมันเยอะเกินไปไง มันจะกลายเป็น ภัยสังคมไปแล้ว เป็นขยะ นะ คือไม่ได้สร้างสรรค์อะไรพวกนี้ส่วนมาก มีแต่คอยตำหนิติติงไม่ว่าคนนั้นเป็นใครมันไม่ได้สนใจ มาเล่นงานเขาทุกคน ไม่ว่าคนนั้นเขาจะทำหน้าที่ตรงไหนยังไง มันก็เล่นงานเขาได้หมดอย่างเงี้ย มันจะมีอภิสิทธิ์อยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไงถูกไหม คือมีมันคนเดียวทำให้เขาวุ่นวายอ่ะเอาพูดง่ายๆทำให้เขาวุ่นวาย ใช่ไหม วุ่นวายว่าเอ้ยทำไมมันไม่จบสักทีวะ มันจะเลิกชั่วโมงไหนนะครับมันจะเลิกวันไหน เห็นไหมจะเลิกยังไงเลิกวันไหนอันเนี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน FC ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่า เขายังจะทำแบบนี้อยู่ได้อีกนานแค่ไหน จนกว่ามันจะตุย หรือจนกว่าจะโดนยึดช่องไป ถูกไหม นอกนั้นก็จะจบ ชีวิตก็จะจบไป ก็นี่แหละก็มันเห็นผลไง แล้วก็ทำให้ญาติเขาเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนแน่เขาเนี่ยเอาจริงๆเขาคนนี้เขาจะไป หา พี่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่ที่กทมเนี่ยมั้ง คนหนึ่งใช่ไหม แล้วเขาก็จะไปนู่นเลยนะครับ ลงใต้ไปอีก ไปหา ญาติเขาทางนู้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่า มันเริ่มถี่ขึ้นแล้วนะ ปีนั้นเขาก็เตือนไปแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เขาก็ไม่หยุดอีกจะเอาอีกเห็นไหม นะ คิดว่าญาติเขาคงจะละอาแหละนะ FC นะญาติเขาคงจะเบื่อแล้วคงจะละอาแล้วว่ากูจะทำยังไงกับมันดีเพราะยังไงมันก็ไม่มาอยู่แล้วถูกไหม มันก็ขาดจากการเป็นญาติไปแล้ว เนี่ย นี่แหละนะครับ FC คงไม่หยุดหรอกมันนะ มันคงจะทำอยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันถ้ามันหยุดมันก็ตุยไง หยุดก็ตุยไง แต่วิธีการทำมาหากินเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไม่ใช่อะไรนะครับทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน มันไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะ ในคำพูดอ่ะมันเข้าที่ไหนก็พินาศที่นั่น ไปอยู่กับใคร คนนั้นก็เดือดร้อนบอกกันตรงๆนะ ถูกไหมปัจจุบันเนี่ย ลูกเขานะ่ะเดือดร้อนก็เพราะใครก็เพราะเขานั่นแหละ เอาจริงๆนะ เดือดร้อนเพราะเขาจริงๆ แล้วก็พยายามจะ ยุแยงนะครับให้ลูกตัวเองเนี่ยสู้ นะลุยไปเลย หรือถ้าทางนู้นเขาไม่ดำเนินการยังไงเนี่ยเขาก็จะท้าทายอยู่เงี้ย เอาดิ เมื่อไหร่จะฟ้องสักทีวะเนี่ยรออยู่นะโว้ย <laughs> มันก็จะไปยุแยงตะแคงรั่วเขาอยู่อย่างนั้นไปท้าทายเขาไง ว่าให้เขาฟ้องสักทีหนึ่งถ้าฟ้องไปนานๆแล้วเห็นหายเงียบไปเนี่ย น้ำลายหรือเปล่าก็จะว่างั้นเห็นไหม ใช่ไหม กล้าๆหน่อย มันก็จะท้าเขา ก็จะอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้โดนด้วยไง โดนไอ้คนที่โดนน่ะลูกเขาไม่เกี่ยวกับเขาไง มันคนละคน สวัสดีคุณส้มด้วยนะครับ มันคนละคนเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กลัวไง ถ้าเขาโดนเนี่ยเขาจะไปกล้าท้าทายทำไมถูกไหม ท้าทายให้ตัวเองโดนทำไมเพราะว่าเขาที่คนโดนไม่ใช่เขา ลูกเขาก็ไม่เกี่ยวกับเขา ถึงลูกเขาจะพูดง่ายๆสาหัสบาดเจ็บต่อหน้าต่อตาเขาน่ะ เขาก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว บุคคลคนนี้เขาไม่ได้รักใครจริงๆอ่ะ ดูกันง่ายๆญาติพี่น้องเขายังไม่สนใจเลยเขาไม่สนใจว่าผลพวกนี้ที่เขาทำอยู่มันจะกระทบถึงญาติพี่น้องเขาจริงๆหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจหรอก ก็ นะ เอาจริงๆนะ เขาไม่ได้ดูว่าเอ้ย ญาติจะเดือดร้อนหรือเปล่าว่ากูทำแบบนี้ญาติจะเดือดร้อนไหมนู่นนี่นั่นเขาไม่สนใจแล้วคิดดูทางนี้เขาจะสนใจไหมถามหน่อยไม่สน ไม่มีหรอก เขาไม่ใส่ใจทั้งนั้นแหละ ชัดเจนไหม จะไปใส่ใจได้ยังไง เขาเอาแต่ผลประโยชน์หาแต่รายได้เขาเฉยๆเอาเป็นสะพาน สะพานเสริมคอนกรีตอย่างดีเลย ว่าอันนี้น่าจะคงทนไปอยู่นาน ขนาดลูกเขาไม่ออกมาตอบโต้ไม่อะไรไม่อะไรยังไงแล้ว เห็นไหม ไม่สนใจไม่ออกมาพูดไม่ออกมาคุย แต่เขาก็ยังพูดอยู่ เพราะเขาถือว่าเข้าร่างกายไปแหมะไว้เฉยๆเนี่ย นะแล้วก็ กัดคนไปทั่ว เป็นหมาบ้าเลยล่ะ ใส่คนนั้นบ้างคนนี้บ้างโดนคดีก็ไป <laughs> นะ คือคนเนี้ยเขาไม่เคยเสียตังค์กับเรื่องตรงนี้เลยไม่เคยเสียตังค์กับเรื่องตรงนี้เลยเขาถึงไม่รู้สึกว่า เอ้ยมันอันตรายเว้ยมันเจ็บปวดเว้ยนะเขาไม่รู้สึกหรอก ถ้าเขาเสียตังค์สักครั้งหนึ่งเนี่ย กับเรื่องของเขาเนี่ย เขาจะเลิก แอดเชื่อเลยว่าเขาเลิกแน่นอน เอาจริงๆ เพราะว่า มันไม่คุ้ม กับที่เขารับเข้ามา กับการที่จ่ายออกไปเนี่ยมันคนละเรื่องกัน แอดเชื่อว่าเขา คงจะไม่ทำหรอก แต่อันนี้เขาไม่เคยโดนเลยไง FC นะตั้งแต่ผ่านมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะ 3-4 ปี ที่เขามาลงมาเล่นเรื่องเนี้ย สุดเขาก็ไม่เคยโดนแต่ว่าคดีเพียบนะแต่ไม่เคยโดน ไม่เคยเสียเงินด้วยตัวเองสักทีไม่เคย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีความรู้สึกตรงนี้เลยว่า กูจะโดนกูไม่สนกูไม่ไปกูไม่ทำอะไรทั้งนั้น มันจะพอกพูนถ้าเขาโดนเนี่ยเขาจะโดนหนักมาก FC เพราะว่ามันเยอะมากคดีเขาเยอะมาก ของเก่าคาราคาซังไว้นี่มันผ่านมาแค่ 3-4 ปีเอง อายุคดีเขาต้องเป็น10 ปี แล้วเวลาถ้าเขาดำเนินการได้เนี่ยเขาจะรวบทีเดียวเลยโอ้โหดูไม่จืดเลยยอดเงินเพียบเลย FC คดีนี้ราคาเท่านี้พวก ตุยอยู่ในคุก นะถ้าเขาจับมาได้แล้วเงินไม่มีเนี่ยเอาจริงนะโอ้มันใช้เงินเยอะมากนะเพราะมันเยอะคดีไง หลายบางคดีก็หลายกรรม บางคดีก็หลายกรรมคดีเกี่ยวกับ PAPA เนี่ยโอ้โหอันนี้งานเป็นหนักเลยนะ การปรับเป็นแสน FC เป็นแสน เอาภาพเข้ามาห้อยเอาอะไรเข้ามาทำนี้โอ้โหมันชัดเจนที่สุดเลย ปฏิเสธไม่ได้ ไม่จบบอกตรงอ่ะ ไม่จบ มันคิดว่าทำอะไรมันไม่ได้นะมันยิ่งเหิมเกริมใหญ่นะบอกตรงอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้สนใจแล้วญาติพี่น้องจะโดนยังไงไม่ใส่ใจเพราะอะไรโดนก็โดนไปสิมันไม่ใช่มันนะ เออ ก็โดนไปดิ เออ มันไม่เกี่ยวครับ เออ ถ้ามันไม่โดนมันก็จบไง เออ เห็นไหม มันคิดอย่างนั้น มันคิดแค่สั้นๆ นะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครไง แต่มีผลกระทบกับญาติพี่น้องมันก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก ทำอะไรไม่ได้ แล้วมันก็จะบอกว่า ทำไมต้องไปไอ้เลยนะ ทำไมต้องไปรบกวนญาติพี่น้องมันด้วย เออ ทำไมไม่ด่ามันล่ะ เออ ถ้ามันทำผิดก็ด่ามันสินะ <laughs> อย่างมัน มันด่าไม่รู้สึกหรอก เอฟซี ต้องเอาไม้ตีเลยนะ คนแบบนี้ เอาจริงๆ